สวัสดีครับ วันนี้ตรงกับวันที่ 18 ตุลาคม พ.ศ. 2564ซึ่งผมอยู่ที่ เกาะยอนะครับ แล้วก็ อยู่ด้านหน้าของสมเด็จ พระพุทธมหาปรินิพพานศากยมุนีนะครับ ซึ่งเป็นวัดที่อยู่กลาง เกาะ อีกอย่างหนึ่งก็ เป็นปางปรินิพพานของพระพุทธเจ้านะครับเป็นพระที่สวยงาม สีทองเหลืองอารามสวยมากครับ เป็นครั้งแรกนะครับผมที่ผม ได้ทำคลิปวิดีโอขึ้นมาเป็นภาษาใต้ นะครับ ก็วันนี้ได้เดินทางมา กราบเจ้า คณะอำเภอที่เกาะยอ และผมก็ได้วันนี้ได้เอารูป สมเด็จพระพุทธเจ้าปางปรินิพพานนะครับศากยมุนีเกาะยอมาฝากกัน นะครับ เป็นวัดที่อยู่กลางเกาะ เป็นทะเลสาบนะครับ สวยงามมากครับ แล้วก็ผมจะ หมุนกลองไปให้รอบๆที่ให้พ่อแม่พี่น้อง ได้แล่นะครับ บางท่านอาจจะไม่เคยมาเที่ยวสงขลา นะครับ ถ้าหากว่าท่าน ใดไม่เคยมาเที่ยวสงขลาก็ เรียนเชิญนะครับ วัดแหลมพ้อ เกาะยอจังหวัดสงขลานะครับ เป็นพระพุทธรูปปางปรินิพพานที่ใหญ่มาก นะครับ และด้านนี้จะเป็นพระธาตุนะครับต่างๆครับ ผมจะให้แล่วิวสวยๆนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมกำลังจะเดินไป ทะเลสาบสงขลา ซึ่งเป็นทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย นะครับ นี่ฮะเดินไปอีกมาประมาณสัก60 เมตรก็ถึงนะครับผม ครับ หวัดดีพี่หลวงพาครอบครัวมาเที่ยวกับพี่หลวง <laughs> มาจากไหนครับ
มาจากตรงนี้ครับ
ขอสัมภาษณ์หน่อยพี่หลวงขอสัมภาษณ์หน่อย ยินดีฮะ วันนี้เป็นวันที่ผมทำคลิปวิดีโอ ผมจะทำ YouTube
อ๋อครับ
แต่ผมจะพูดภาษาใต้นะอ่ะขอสัมภาษณ์พี่หลวงเป็นไงบ้างครับ เศรษฐกิจด้านนี้ทุกปีนะพี่ ดีไหม
ไม่ค่อยดีครับ
ไม่ค่อยดี
<laughs>
ยางราคาดีไหม
ไม่ครับ ก็ ยางก็ ไม่ค่อยดี
เห็นว่าติดโควิดมากนะพี่
ครับ เยอะครับ
แล้วที่นี่ทางรัฐบาลก็แยกวันพันเปลือพี่ แยกออกว่าคนเป็นก็เป็นคนที่ไม่เป็นก็ต้องรักษาใช่ไหมครับ
ครับ
เพราะว่าเป็นนั้นทุกเลยนะ
ครับ
ตามหลักแต่ผมแรงนะพี่นะ คนเป็นก็เอาไปรักษา คนที่ไม่เป็นก็ให้เขาทำงานตามปกติใช่ไหมพี่หลวง
ครับ นั่นนะครับ
เอออันนี้ไปกักผมว่าไม่ถูก ครับ นี่เดี๋ยวโอเคขอบคุณมากพี่
ครับผม
ครับครับ ครับตอนข้าวก็ย่อนะครับ จากฟังสี่แยกน้ำจ่ายผ่านเข้ามาก็จะเป็นสะพานเปรมติณสูลานนท์นะครับผม ทุกท่านก็จะได้เห็น รถแล่น ข้ามนะครับ ข้ามอีกฝั่งหนึ่งมาเกาะย่อส่วนที่ด้านหน้านี้จะเป็นทะเลสาบนะครับ ทะเลสาบสงขลา ซึ่งเป็นทะเลสาบที่น้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย นะครับ ครับ ก็ได้เรียนถามพี่น้องที่มาไหว้พระแล้วก็มา กราบพระที่ วัดแหลมพ้อ ทุกคนก็แรงเป็นเสียงเดียวกันว่า ไม่ค่อยดี ราคายางก็ขึ้นมั่งลงมั่ง นะครับ นี่ละ ครับ ส่วนด้านหน้านะครับแลเห็นไกลๆนนที่เป็นใน ภาพเกาะ นะครับนี่แหละครับก็เรียกว่าเกาะย่อ ทะเลสาบสงขลานะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับ ผม สิงห์อุบล ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับพ่อทีวี